สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในบทเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้คุณครูก็มีความรู้มาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนออนไลน์กับครูเก๋นะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีความรู้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ มาฝากนักเรียนเหมือนเดิมนะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของวรรณยุกต์นะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนในเรื่องของ อ่าเรียนของเรื่องอะไรคะจำได้หรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของพยัญชนะใช่ไหมคะ หน้าที่ของพยัญชนะสระ ใช่ไหมคะอ่าวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมารู้จักกับรูปวรรณยุกต์นะคะ อยากรู้ไหมคะว่ารูปวรรณยุกต์เป็นยังไง และรูปวรรณยุกต์คืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับรูปวรรณยุกต์นะคะ รูปวรรณยุกต์คืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับรูปวรรณยุกต์นะคะ รูปวรรณยุกต์นะคะก็คือเครื่องหมายนะคะ แสดงระดับเสียงสูงต่ำนะคะในภาษานะคะที่มีรูปพยัญชนะและสระเหมือนกันนะคะ ถ้าเสียงวรรณยุกต์ต่างกันนะคะ จะทำให้คำนั้นเนี่ยมีความหมายที่ต่างกันนะคะ เสียงวรรณยุกต์นะคะ เดี๋ยวคุณครูขออธิบายก่อนนะคะ เสียงวรรณยุกต์เนี่ยจะมีอยู่ห้าเสียงนะคะ อันนี้คุณครูขออธิบายในเรื่องของเสียงก่อนนะคะ แต่ในเรื่องเสียงเนี่ยเราจะยังไม่ได้เรียนใน อี พี นี้นะคะ แต่คุณครูจะอธิบายคร่าวๆให้นักเรียนฟังก่อน ว่าเสียงวรรณยุกต์เนี่ยมันจะมีอยู่ห้าเสียงนะคะ ได้แก่เสียงสามัญเอกโทตรี และก็จัตวานะคะ แต่ในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับรูปวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งรูปวรรณยุกต์เนี่ยจะมีเพียงแค่สี่รูปเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้กันว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรูปวรรณยุกต์ที่หนึ่งกันนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรเดี๋ยวมาชมกันค่ะ
ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม่จัตวา ไม่ใช่ไม้ธรรมดาแต่มีเสียงดนตรี คอยกำกับคำให้ฟังดูดีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา คอ อาคา ไม่ใช่คาธรรมดาใส่ไม้มาสิ คอยดูคาเปลี่ยนเป็นเสียงดนตรี ดูดีๆเมื่อมีไม้มา คออา คาคออาคาไม่เอกคาคออาคาไม่โทคา คาคาคาใส่ไม้ได้เท่านี้อักษรต่ำกับสระอาเอาไม้มาใช้ได้แค่สองตัว คาคาคาชาชาชา ลาลาลาซาซาซา ยายายา ทาทาทา ฟาฟาฟา นานานา มามามา พาพาพา ฮาฮาฮา วาวาวา งางางา อักษรต่ำกับสระอาเอาไม้มาใช้ได้แค่สองตัว
รูปวรรณยุกต์นะคะที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ย ไม่ใช่ขีดเส้นธรรมดานะคะอันนี้เราเรียกว่ารูปวรรณยุกต์นะคะรู้ไหมคะว่าวรรณยุกต์อันนี้คือวรรณยุกต์อะไรคะ ถูกต้องค่ะเป็นรูปวรรณยุกต์เอกนะคะเป็นรูปเอกนะคะ โอ้โหคุ้นหรือยังคะรูปเอกนะคะอันนี้เราเรียกว่ารูปเอกนะคะต่อไปค่ะวรรณยุกต์ต่อไป วรรณยุกต์ต่อมานะคะเราเรียกว่า รูปวรรณยุกต์โทนะคะอันนี้เราเรียกว่ารูปวรรณยุกต์โทนะคะ วรรณยุกต์ต่อมานะคะวรรณยุกต์ที่สามแล้วนะ วรรณยุกต์ต่อมานะคะเราเรียกว่า รูปวรรณยุกต์ตรีนะคะเราเรียกว่า รูปวรรณยุกต์ตรีนะคะจะคล้ายๆกับเลขเจ็ดเนาะจะคล้ายๆกับเลขเจ็ดไทยนะคะแต่ไม่ใช่เลขเจ็ดนะอันนี้เราเรียกว่ารูปวรรณยุกต์ตรีนะคะต่อมานะคะ ต่อมานะคะสัญลักษณ์นี้นะคะเรียกว่าอะไรคะเครื่องหมายบวกใช่ไหม ไม่ใช่นะคะในภาษาไทยเราเรียกว่ารูปวรรณยุกต์จัตวานะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะเราเรียกว่ารูปวรรณยุกต์จัตวานะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะการวางวรรณยุกต์เราจะวางวรรณยุกต์ยังไงนะคะสมมุติว่าคุณครูมีคำมาให้ อ่าคุณครูมีคำมาให้คำว่ากากออากา นักเรียนลองดูสิคะว่าเราจะวางวรรณยุกต์เนี่ยไว้ตรงตำแหน่งไหนระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งวางข้างบนกอไก่ ตำแหน่งที่สองวางข้างหลังสระอา ตำแหน่งที่สาม วางข้างล่างกอไก่ และตำแหน่งที่สี่วางข้างหน้ากอไก่ ตกลงเราจะวางวรรณยุกต์ไว้ตรงไหนคะ รู้หรือยังเอ่ย ถูกต้องค่ะ เราจะต้องวางวรรณยุกต์ไว้ในตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ก็คือตำแหน่งบนตัวพยัญชนะต้นนะคะ อย่าลืมนะ เราจะต้องวางตำแหน่งของวรรณยุกต์นะคะ ไว้ตรงพยัญชนะต้นนะคะ ข้างบนขาขาสุดท้ายนะคะ ขาหลังนะคะของพยัญชนะต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าวางยังไงนะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณครูมีคำมาให้นะคะ อันนี้คือวางรูปเอกนะคะ รูปโท รูปตรีนะคะ และก็รูปจัตวานะคะ ทีนี้เรามาฝึกออกเสียงกัน อ่า ถ้าเกิดไม่มีรูปวรรณยุกต์มันก็จะกออากาใช่ไหมคะ ถ้ามีรูปวรรณยุกต์เอก กา รูปวรรณยุกต์โทกา รูปวรรณยุกต์ตรีกา กากาก้ากากานะคะ รูปจัตวาก็จะออกเสียงต่างกันนะคะ ซึ่งรูปวรรณยุกต์นะคะ รูปวรรณยุกต์ต่างกันอย่างที่คุณครูบอก วรรณยุกต์ต่างกันจะออกเสียงต่างกันนะคะ และก็จะทำให้คำคำนั้นเนี่ยมีความหมายต่างกันนะคะ ก็อย่างเช่นตัวอย่างที่นักเรียนได้เห็นนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เรามาเล่นเกมกันนะคะว่านักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้รู้จักกับรูปวรรณยุกต์แล้วนักเรียนจะตอบคำถามของคุณครูได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันกติกาของคุณครูนะคะ ง่ายมากเลย อย่างที่นักเรียนเคยเล่นในวิชาก่อนหน้านี้เนาะ กติกาของคุณครูก็คือหลังจากที่คุณครูเนี่ยอ่านคำถาม หรือคุณครูอ่านโจทย์เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะทำการจับเวลา สิบ วินาทีนะคะ โดยที่จะมีตัวไดโนเสาร์ขับรถนะคะ เห็นไหมคะอยู่ข้างล่าง ถ้าไดโนเสาร์นะคะเดินทางมาจนถึง หมีภูหมีตัวสีชมพูนะคะ แสดงว่าหมดเวลานะคะ นักเรียนจะต้องตอบคำถามนั้นทันที นักเรียนไม่ต้องจดลงสมุดนะคะ อันนี้เป็นคำถามนักเรียนสามารถตอบได้นะคะ ตอบได้โดยใช้ ปากเปล่าตอบได้เลยนะคะ สามารถตอบไปตามที่คุณครูอ่านจบและก็ตอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องจดลงในสมุดนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ รูปใดคือรูปวรรณยุกต์จัตวา อีกครั้งนะคะ รูปใดคือรูปวรรณยุกต์จัตวา กอไก่ ดูกอไก่นะคะ ขอไข่ คอควาย พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ นักเรียนลองคิดดูนะคะว่ารูปจัตวาคือรูปไหนนะคะ หมดเวลาค่ะ รูปจัตวาคือรูป ถูกต้องค่ะ คอควายนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อย่างที่คุณครูบอกนะคะ รูปจัตวาเนี่ย มันจะเหมือนกับเครื่องหมายบวกเนาะ จะคล้ายกับเครื่องหมายบวก แต่ไม่ใช่เครื่องหมายบวกนะคะ ในทางภาษาไทยเราเรียกว่ารูปจัตวานะคะ ซึ่งตำแหน่งนะคะ เราจะต้องวางให้ ตรงกับขาสุดท้ายของพยัญชนะต้นนะคะ วางข้างบนนะ ไม่ใช่วางข้างล่างนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนะคะ รูปใดคือรูปวรรณยุกต์ตรี ฟังอีกครั้งนะคะ ข้อที่สอง รูปใดคือรูปวรรณยุกต์ตรีนะคะกอไก่นะคะ ดูตรงกอไก่ ขอไข่นะคะ และคอควายนะคะ พร้อมแล้วคุณครูจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่ค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อมานะคะ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนสังเกตตรงรูปนะคะ แล้วตอบคำถามของคุณครูนะคะ ว่าจากรูปเนี่ยคือวรรณยุกต์ใดนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากรูปคือวรรณยุกต์ใดนะคะกอไก่นะคะ เอก ขอไข่ โท คอควาย ตรี พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ จากรูปที่นักเรียนเห็นนะคะ เราเรียกว่า รูปวรรณยุกต์โทค่ะ เก่งมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นรูปของวรรณยุกต์โทนะคะ เหมือนกันนะคะ รูปวรรณยุกต์นะคะ เราจะต้องวางอยู่ข้างบนนะคะ วางอยู่ข้างบนนะ ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ วางให้ตรงกับขาสุดท้ายนะคะ หรือขาหลังนะคะ ของพยัญชนะนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นะคะ จากรูปที่นักเรียนเห็นนะคะ คือวรรณยุกต์ใดนะคะ จากรูปคือวรรณยุกต์ใดนะคะกอไก่ เอก ขอไข่ ตรี คอควาย จัตวา พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ จากรูปที่นักเรียนเห็นนะคะ เราเรียกว่ารูปวรรณยุกต์ เอกค่ะ เก่งมากๆเลย ทีนี้เราจะไปดูข้อที่ห้ากันนะคะ ข้อที่ห้านะคะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ฟังคำถามให้ดีๆนะคะ วรรณยุกต์มีกี่รูป วรรณยุกต์มีกี่รูปกอไก่สองรูป ขอไข่สามรูป คอควายสี่รูปนะคะ พร้อมแล้วคุณครูจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ วรรณยุกต์ก็มีสี่รูปนะคะ ไหนใครถูกหมดทั้งห้าข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ตอบไปด้วยนะคะ เรียนไปด้วยตอบไปด้วยนะคะ ก่อนที่นักเรียนนะคะจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนเนาะว่าวรรณยุกต์เนี่ยเป็นยังไงเนาะวรรณยุกต์นะคะเป็นลักษณะนะคะและประเภทของเสียงวรรณยุกต์นะคะ เป็นเครื่องหมายนะคะที่แสดงระดับของเสียงสูงต่ำในภาษานะคะคำที่มีรูปพยัญชนะและสระที่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเสียงวรรณยุกต์เนี่ยต่างกันนะคะ มีรูปวรรณยุกต์เนี่ยต่างกันก็จะทำให้คำคำนั้นเนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เสียงวรรณยุกต์นะคะจะปรากฏทุกครั้งนะคะ เมื่อมีการออกเสียงนะคะคำไทยทุกคำนะคะก็จะปรากฏเสียงวรรณยุกต์กำกับอยู่ด้วยเสมอนะคะคำบางคำนะคะมีรูปวรรณยุกต์กำกับ หรืออาจจะไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับอยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้นักเรียนดูอย่างที่คุณครูสรุปไปนะคะ วรรณยุกต์นะคะก็จะมีอยู่สี่รูปนะคะ วรรณยุกต์มีอยู่สี่รูปนะ ได้แก่รูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวานะคะ มีทั้งหมดสี่รูปนะคะ แต่วรรณยุกต์นะคะจะมีอยู่ห้าเสียง ขอฝากเรื่องนี้ด้วยนะ เรื่องของเสียงวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์มีอยู่ห้าเสียงนะคะ ได้แก่เสียง สามัญ เอก โท ตรี และจัตวานะคะ ส่วนเรื่องของเสียงวรรณยุกต์เดี๋ยวนักเรียนนะคะ จะได้เรียนใน อี พี ต่อๆไปนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีความรู้มาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากนักเรียนดูคลิปนี้จบนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ ใน ใบงานนะคะในเอกสารประกอบการเรียนรู้นะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องของวรรณยุกต์นะคะ ก็คือให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์ในคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ ในเอกสารประกอบการเรียนรู้นะคะ วิชาภาษาไทยเล่มสีฟ้านะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเติมวรรณยุกต์ในคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ส่วนท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงมาลองให้มาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองฟังกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม่จัตวา ไม่ใช่ไม้ธรรมดาแต่มีเสียงดนตรี คอยกำกับคำให้ฟังดูดีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา คออาคาไม่ใช่คาธรรมดาใส่ไม้มาสิ คอยดูคาเปลี่ยนเป็นเสียงดนตรีดูดีๆเมื่อมีไม้มา คออาคาคออาคาไม่เอกคาคออาคาไม่โทคา คาคาคาใส่ไม้ได้เท่านี้อักษรต่ำกับสระอาเอาไม้มาใช้ได้แค่สองตัว คาคาคาชาชาชา ลาลาลาซาซาซายายายาทาทาทา ฟาฟาฟา นานานา มามามา พาพาพา ฮาฮาฮาวาวาวา งางางา อักษรต่ำกับสระอาเอาไม้มาใช้ได้แค่สองตัว